เป็นแรงใจให้กับพวกเราทีมงาน วงดนตรีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในนามของวงดนตรี Smile Army นั่นเองครับเพราะไหมครับพี่น้องครับผลงานเพลงที่เรานำมาฝากทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่านะครับพวกเราทีมงานวงดนตรีนะครับ Smile Army ขออนุญาตเล่นในรูปแบบนะครับบรรยากาศให้เข้ากับนะครับกิจกรรมของงานวังนะครับวันนี้เลยมีผลงานเพลงมากมายหลายสไตล์หลายแนวผลงานเพลงมาฝากทุกท่านครับ ทุกท่านครับเราโชคดีเหลือเกินครับที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทยของเรานั้นดำรงเอกราชอธิปไตยมาได้ เพราะเรามีสามสถาบันหลักซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวไทยทั้งชาติ สถาบันที่หนึ่งคือสถาบันชาติชาติคือหมู่ชนกลุ่มชนที่อยู่รวมกันมีขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีเป็นของตนเองเราจึงเรียกว่าชาติครับ สถาบันที่สองสถาบันศาสนา ศาสนาทุกๆศาสนาสั่งสอนให้ทุกคนกระทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว เพราะศาสนาคือธรรมประจำจิตสอนคนผิดที่คิดร้ายให้คลายเศร้า ดูตัวอย่างคนทำดีจงยึดเอา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเข้าครองใจ ปุถุชนคนทั้งหลายโปรดได้คิด อย่าหลงผิดคิดชั่วมัวเหลวไหลจงทำดีความดีจะสนองใจทำชั่วไซใช้กรรมที่ตามมาครับ และสถาบันสุดท้ายนั่นก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ พระองค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดสิบปีที่ทรงครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่อย่างร่มเย็น ใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักร ด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงทุ่มเท กำลังพระวรกายและพระสติปัญญา เพื่อปวงประสบนิกรชาวไทย และในปัจจุบัน บนผืนแผ่นดินของ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ พระองค์ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระราชปณิธาน และพระราชกรณียกิจตามรอยพระราชบิดาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพระสงฆ์นิกรชาวไทย และในวันนี้ครับพวกเราทีมงานวงดนตรีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในนามวงดนตรี SMILEARMY ขอน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยสองผลงานเพลงนี้ครับ ผลงานเพลงแรกชื่อผลงานเพลงว่าแสงเทียนของพ่อ ขับร้องโดยคุณน้ำฟ้าอรัญญา ผู้ประพันธ์คำร้องและทำนองท่านพลตรีธีรพลวงไทย ผลงานเพลงที่สอง ชื่อผลงานเพลงว่ามิ่งขวัญล่าราชาราชินี ขับร้องโดย พนักงานราชการหญิงอนงสุดประเสริฐ ผู้ประพันธ์คำร้องและทำนองท่านพลตรีธีรพลวงไทย ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังครับ
ตื่นลืมตา ฉันเห็น ละอองหยาดฝนโปรยปรายจากเขาไกล รวมกันเป็นทานสายงาม เห็นแนวไพร ไพ ทูลเห็นความสมบูรณ์ทุกอย่างที่แสงกว้างเพียงพอที่พ่อท่านมอง กิ่วและแคว ของน้ำทอดตามทิวทางเขาไกล หล่อเลี้ยงใจ ผู้คนบนพื้นดินทอง คือความมั่นคงยั่งยืนหวนคืนที่พ่อประคองมันทดลองรู้เรียนภาคเพียรทวี แล้วพ่อก็ไป จากของไทยเราไป แต่สิ่งที่พ่อให้ยังฝังอยู่ในใจของลูกคนนี้ พ่อจงลืมตา มีความงามก็ตามประที จะขอทำดียืนยันคำนี้ ให้เท่านั้น เดินไกลผ่านพ่อต้องไป หัวใจฉันยังคงมั่น คืนและวันพอเพียงสร้างสรรค์ ในวันเพียงพอ ให้เปลวเทียนที่เธอ คือดังแสงนำทางให้หัวใจ ของไทยส่งไปถึงพ่อ จะขอทำดี ถวายด้วยใจมุ่งมั่นสานต่อแสงของพ่อคือพลัง ดังแสงเทียน ให้เปลวเทียนที่เธอคือดังแสงนำทางให้หัวใจ ของไทยส่งไปถึงพ่อ ขอทำดี ถวายด้วยใจมุ่งมั่นสานต่อแสงของพ่อคือพลัง ดังแสงเทียนให้แสงของพ่อเป็นพลัง ดังแสงเทียน ขอบคุณค่ะ ยอกรเหนือกล่าวชาติไทยเรา นับว่าโชคดีสุขสงบทั่วภพธานี เพราะ ท่านผู้เมตตา จากสวงสารทรงองค์พระราชา สง่างามล้ำค่าเคียงคู่บุญญา องค์ราชินี ทรงเป็นดังพ่อ ทรงเป็นดังแม่ปวงไทย เอื้อไออุ่นแผ่บุญอภัย พระไทยตั้งมั่นไมตรี ใต้เหนืออีสานและกลางชี้ทางวิธี เสด็จไป ทุกที่ สถิตในธรรมชี้นำความดี ถวายพระพร องค์พระราชา ถวายพระพรแด่องค์พระราชินี มิ่งขวัญชาวไทย เอกองค์ของวงจักรี ถวยราชสดุดีขวัญแผ่นดินทองทั้งสองพระองค์ ชาวไทยทั่วหน้าต่างศรัทธาพระบารมี ด้วยกษัตริย์และราชินี ท่านมีพระทัยมั่นคง เปี่ยมสุขเกษมสำฤทธิ์สรานสืบสานดำรงเกื้อบุญ หนุนส่งทั้งสองพระองค์ทรงพระ เจริญ ถวายพระพรองค์พระราชา ถวายพระพรแด่องค์พระราชินี มิ่งขวัญชาวไทย เอกองค์ของวงจักรี ถวยราชสดุดีขวัญแผ่นดินทองทั้งสองพระองค์ ชาวไทยทั่วลาต่างศรัทธาพระบารมี ด้วยกษัตริย์และราชิ ท่านมีพระทัยมั่นคง เปี่ยมสุขเกษมสำริดสรานสืบสานดำรงเกื้อบุญ หนุนส่งทั้งสองพระองค์ทรงพระ เจริญสาธุดี องค์พระราชา สาธุดี พระราชินี ทรง พระ เจริญ
ขอพระองค์ทรงยืนมั่นพระชันษา ปลดไพร่ฟ้าปรีเปรมเกษมสาร ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ จะชื่นบานชั่วกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้าวงดนตรีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในนามวงดนตรี SMILEARMY และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า